โอเคนะแล้วก็อยู่เกม Raft part ที่สองนะจาก part ที่แล้วผมตายแบบกูยังงงเลยว่ากูตายได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยสุดท้ายกูต้องได้มาเริ่มต้นใหม่เลยเพราะ แม่งลบเอ่ออันนั้นทิ้งไปเลยนะลบ map เก่าทิ้งซะเลยซะเดียวเชียวนะฮะ เกมเหี้ยเนี่ยเล่นยากกว่าที่คิดเว้ย โอเคนะครับเราต้องเล่นเกมนี้อย่างมีสตินะฮะเราต้องทำเลยเร็วๆหน่อยนะฮะอย่า อย่าเพิ่งมาตัดสินใจช้าๆนะฮะ แม่งก็อาจจะเป็นมันกับผม part ที่แล้วนะ part แรกก็คิดซะว่ามาเก็บประสบการณ์นะครับผมนะ มัน part สองกูมาแล้ววัวจริงแล้วเว้ย อย่านะไอสัตว์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยคาบหอกป้องกันตัวนะฮะ เก็บก่อน กล่องมาอยู่แล้วอุ้ยกล่องมีสองอันเลยข้างหน้า เก็บดิ โอ้อีดอก ไม่ไม่เก็บสักทีเฮีย เอ้ยใบไม้ช่างแม่งกูได้เยอะกว่านี้ถ้ากูเก็บกล่อง โอเคจังหวะนี้เราควรจะ ช่างแม่งก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยว เอาไม้สองท่องนี้ก่อน นะครับ โอเค เราจะทำการขยายพื้นที่ก่อนที่เราจะสร้าง ที่กรองน้ำนะครับสำหรับผมนะส่วนตัวคิดอย่างนั้น โอเคครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะอืมอืม อืมโอเคครับเท่านี้ก็เท่านี้ ไม้ ขอสักแท่ง โอ้ได้พร้อมอันนี้เลยเว้ยโอเคฝั่งนี้มาเยอะมาก เก็บดิเก็บดิอุ้ยเฮีย ว้ายเฮีย สัตว์เอ้ยเหี้ย เกือบเป็นอาหารมาแล้วกู สังเกตดูมันง่ายๆนะถ้ามันจะเริ่มโจมตีเรานะฮะก็ดูจากการว่ายลักษณะของมันจะมีความแปลกๆแน่นอนมันจะพุ่งตรงมาหาเราเลยมันจะไม่อ้อมนะฮะ โอเคกูรีบก่อนแหละ เดี๋ยวมันจะก็จะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูผมคิดว่าน่าจะอีกไม่ช้า เฮ้ยนี่ไงมันสาธิตมันสาธิตโชว์แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม้เก็บก่อนเฮ้ยเฮียเอ้ยไม้กูเฮียแม่งเป็นรอยเลยยัดแม่ มันไปดูแล้ว เก็บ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 ไอ้เฮียเอ้ยกูก็หอไกลจากเรือเกิน ไอ้เฮียแม่งเกือบสายตูด กูเอาอีหนักแล้วกูเลือดจะลดแย่แล้วท่านผู้ชมต้องรีบครับ อ้าวพระเจ้าเหล็กไม่มี กูตายรอบสองแน่เลยดูทรงไอ้เหี้ย ไม่น่าเลยกูเหี้ยน้ำจะหมดแล้วครับพี่ครับเอาเหล็กมาให้ผมหน่อยครับถังน้ำ ถัง ถังจะเป็นตัวรอดสุดท้ายของเรา กินไปก่อน ถึงแม้จะไม่หิวก็ตามแต่ โอเค โอเคทางรอดของเรามาแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่นำมาถังให้ฉัน ฉันจะทำการคราฟน้ำแล้ว ตักมาใส่เลย เยี่ยมกูไม่ตายแล้ว แต่เราลุ้นนะว่าน้ำมันจะสุกทันกระเพาะกูหรือเปล่า เฮ้ยน้ำมันเหล็กสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้นะ โชว์เขาให้ ป่วยแด้นเดียว กูไม่ให้มึงหนีหรอก เออ เก็บเอาเก็บ โอเคได้น้ำมาแล้วแล้วก็กินซะนะฮะก่อนที่เราจะตายเอาแต่เท่านี้ไม่ไม่พอหรอกต้มอีก แล้วถ้ากูหิวอ่ะ มันมีข้าวอะไรที่แบบมันตึงๆแบบไปตกปลานี่ไง นี่ พูดอย่างกับกูรู้อยู่แล้วอ่ะ ตกปลาเลยนะฮะ มาดูว่าไอ้ฉลามตัวนั้นมันจะมันจะกินหรือเปล่า กูเก็บก่อนกูเก็บก่อน พอแล้วปลากินเบ็ดแล้ว โอ้โห ได้อะไรเนี่ย ไม่เอาจะได้ไหม หมายถึงไม่เอาจอร์ดนะฮะไม่ใช่ไม่เอาไม้กูโดน ล้อเล่น แต่มันว่ายเร็วมากเลยนะ เคนี่คุ้มอยู่ ไม้กับ ใบตอง ว่าแต่มันลอยมาได้ไงวะ เล็กไม่ปล่อย มานี่ โอ้โหไม่ได้ เราเราแบบไปกล้าขาแข็งแล้วนะเราเริ่มไม่กลัวฉลามแล้ว เพราะมันทำเชี่ยไม่ได้ เดินวิ่งลงน้ำเล่นๆเลยเนี่ย มาให้ทันเรา จังหวะนี้แหละ วิ่งโดดลงน้ำอึ๊บ อึ๊บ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  เคเคเควิ่งมาแล้ว แล้วเราอีกสักหน่อยเราจะขยายแพแล้วโอ้ยเวน ตุ้ม ตุ้มตุ้มโอเคเอาสองสองอันนี้ก็พอนะฮะเดี๋ยวมันกระทืบเรา โอเคขยายต่อนะฮะ แล้วก็ ครับครับครับเยอะๆเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน อุ้ยไม้เหี้ย ขอสองอันนั้นก่อน โอเค มันเยอะเกินนะทิ้งไม่ได้ ก็เยอะเหมือนกัน แควล่ะแควล่ะไอ้เหี้ย กูไม่กลัวมึงนะ เออ ว่ายขึ้นก่อนกูกูกลัวเหมือนกัน โอเคมาเดี๋ยวเราทำเรื่องทำชั้นสองกันดีกว่า โดยชั้นสองมันมีรูปแบบบันไดอยู่แบบนี้ ใช้เหล็กด้วยไอ้เหี้ยใช้เยอะ อ๋ออ๋ออ๋อถ้าจะคุมต้องใช้ R โอ้เหี้ยไม้เสียดาย โอเคเราทำ ทางขึ้นตรง นี้นะฮะโอเค ต่อมาก็เป็นนี้ ควายไม่มีเชือกไอสัตว์ เฮ้ยเก็บก่อนนะพวกนี้ อ่านี่ก็ถือว่าเป็นบ้านชั้นสองที่ เพอร์เฟกต์ก็ได้ เดี๋ยวเราต้องทำทางตรงนั้นด้วยนะไม่งั้นไอ้หลามนี่มันแดกแน่ๆกูว่า ไม่รอดจากคมฟันของมันหรอก โอเคมา ว่าแต่มันใช้อะไรครับวะ นี่เหรอ ก็ไม่นี่ อ๋อ มันใช้เสาเว้ย นี่ไงใช้เสาหนึ่ง รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วครับ เราใช้นี้อ่านี่เข้าใจแล้ว โอ้ยอีดอก พังหมดเลยมันถ้ามึงกัดตรงนี้นะมันพังมันพังหมดเลยอีดอก เอาไอ้โง่ โดนกูแดก โดนกูเอาหัวมาเลยเว้ย มันดอกหัวหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหตายปุ๊บเกิดปั๊บอะไรกันเนี่ย เร็วมากนะแบบตายปุ๊บแม่งมึงเกิดปั๊บเลย ไม่แฟร์ ไป แม่งนับแยกกันอีก โอเค มองหน้ามองหลัง เก็บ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 นะฮะเราจะได้ทำแบบขยายข้างๆแบบ เยอะอยู่นะฮะ โอเคมาเล่นกูอีกละ ไม่มีมึงนี่มึง โอเค เชือกนี่สำคัญเลยนะฮะ ไม่มีก็คราฟไม่ได้อะ นี่ติดตะข่ายเต็มเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยววางก่อน ต่อมา เชนี่นะ นี่ เราก็ต้องทำซอดไปฝั่งนี้ด้วยซอดไปฝั่งนู้นด้วยนะเพราะทั้งสองฝั่งก็มีของเช่นเดียวกันนะฮะ แต่สิ่งเหนือเหนือสิ่งอื่นใดนะเราก็ต้องมีไม้เหมือนกันนะเพื่อว่าเราจะ ทำการทำเอ่อเรียกว่าอะไรวะ ทำตัวแพรของเราต่อนะฮะ เราต้องขยายแพรเราให้มันใหญ่ๆนะ โอ้ยกูหิวดุแท้วะ น้ำเนี่ยมึงกินเนี่ยมึงหายกระหายบ้างไหมเนี่ย ถามจริงเหอะ ไป แดกไป เออ ไม่ปล่อยด้วยเนี่ยสำคัญนะฮะพวกนี้ ต่อมาแล้วก็จะทำการขยายแพกัน เช็คหมดโอ้โหนั่นไงเชี่ยของดีเต็มไปหมด โอ้โหแรงโดดไม่มีจะเอาอะไรไปสู้ คนเดียวพอนะฮะไอ้จอร์จมันมาเร็วมาก เดี๋ยวครับเพิ่มสักหนึ่งอันนะฮะตรงนี้ นี่ไงได้ของเพิ่มอย่างง่ายดายนะฮะแค่เรา มีไอ้นี่นะฮะผม อ๋อมึงเก็บดิเฮ้ย อะไรวะ ต้องเก็บจากมองอย่างนี้อย่างเดียววะ โหนี่คือแบบตั้งใจแบบไม่มาโดนโดยเฉพาะเลยเฮีย โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรตอนนี้เราก็รู้สึกไม่ค่อยขาดทุนมากเหมือนกับตอนที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ทำนี่กูรู้สึกขาดทุนเหลือเกิน เฮียพวกนั้นก็น่าจะติดมองของเราแบบโดยเฉพาะเลยนะฮะแบบ ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบไปทางอื่นละ แต่เนี้ยออก ออกห่างจาก ที่ใส่ของเราเลยนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวดูสิ เชือก เราสามารถทำนี้ได้อยู่หรือเปล่าโอเคทำได้นะ จะมาใส่ตรงนี้ โอเคเฮียนี่มึงบินไปต่อหน้าต่อตากูเลยไม่ติดให้กูหน่อยเหรอ โอ้โห มึงช่างห่างไกล โอเคเกม hardcore speed นี้มันดู hardcore มากเลยฮะ เพราะแบบมึงตายแล้วตายเลยอ่ะมันลบ save มึงทิ้งด้วย เฮ้ยเชือกไม่พอหรืออะไร เก็บไม้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ สร้างขยายไปนะฮะ ปึ๊บ เราจะได้รวยๆกันบ้างนะฮะ จะได้ไม่ขาดทุน ทำให้หลังแพ้เลยเพราะนั้นแล้วก็เดินมาฟาร์มอย่างเดียวเลย น้ำนี่ก็อย่าลืมกิน scrap นี่มันมีเยอะมากเลยนะ จริงๆ scrap นี่ มึงจะเยอะไปไหน โอเคไหนดูข้างบนสิ อืมจากข้างบนนี่คือแบบ สุดยอดจริงๆนะฮะ แต่เสียดายนึงนะครับในตัวเกมเวอร์ชันเก่านี่ไม่มีที่นอนนะไม่มีเตียงนอนให้เรานอนข้ามเวลานะ คือมึงมึงได้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับมันช่างฟินตาซะเหลือเกินที่เห็นของพวกนี้มาติดนะ เนี่ยไอ้มีไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันอาจจะแบบไม่ติดหรือว่ามันจะติดก็ไม่รู้นะ ดูนะช่างฟินตามากไอ้เหี้ยนี่ตั้งใจไม่ติด ไปเก็บไปนะเก็บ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 โอ้เหี้ยกูติดมองตัวเองด้วย โอเคมันก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับเอ่อที่ใส่ของของเรานะฮะที่แบบดักของ ในท้องทะเลนะครับ เดี๋ยวคราฟให้มันเยอะๆก่อน แบบแบบหลักๆโอ้อีดอก อย่ากัดนะ ถ้าพังกูเล่นมึงจริงแน่โอเคมึงมาเลยมา มึงมาไฟกับกูหน่อยมา มึงอยู่ไหนวะ มึงออกมา วันนี้แหละมึงต้องตายแล้วแหละ ไม่มึงกับกูอะต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องตายอะมึงมาดิ มาเลย มึงมา มึงมามึงมาโอ้กูตายกูตายอ้านะ โอเคนะก็สำหรับเกมละ part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่า part หน้าจะผมจะทำอะไรนะครับอาจจะทำชั้นสองเพิ่มเติมเลยจะจะสร้างสิ่งของใหม่ๆนะครับก็เราติดตามชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ